รับเพิ่มขึ้นลดลง 5 ครั้งนะคะ รวมลดลง 150 บาทค่ะ ทองรูปพรรณอยู่ที่รับซื้อ 23,452 บาท ขายออกที่ 24,300 บาทค่ะ ส่วนทองคำแท่งค่ะ รับซื้อที่ 23,800 แล้วก็ขายออกที่ 23,900 บาทค่ะ ไปดูบทวิเคราะห์ของท่านนี้กันค่ะ จะมาต่อสายพูดคุยกันนะคะ คุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ค่ะ รองประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณสิริพรค่ะ
ค่ะ คุณพวรรณคะหลุด 1,600 อีกแล้วอะค่ะ ไม่ทราบว่าช่วงนี้ตลาดทองคำเราเจอกับภาวะอะไรอยู่คะเนี่ย
ก็หลักๆน่าจะมาจากการประกาศตัวเลขซึ่งค่อนข้างดีของอเมริกาเมื่อวานนี้ที่มีการประกาศตัวเลข
ค่ะ
CPI ออกมาแล้วดีเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็เป็นตัวกดดันให้ทองคำเนี่ยลดลงมา
อือฮึ
เมื่อวานเนี่ยจากที่อยู่ 1,612 นะทิ้งมาทีเดียวเนี่ยมาทำโลอยู่ที่
ค่ะ
1,592 93 แล้วก็เช้าพอก่อนปิดตลาดก็
ค่ะ
rebound กลับมาที่ 1,600 แต่วันนี้เนี่ยด้วยความที่ยุโรปจะมี2ประเทศที่ปิดก็คือ
อืม
เยอรมัน ฝรั่งเศสกับอิตาลีที่ปิดตลาดก็เลยการเคลื่อนไหวของทองคำก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่
ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยจะมีการประกาศ
อืม
ดัชนีตัวเลขของ CPI ซึ่งจะประกาศประมาณทุ่มหนึ่งแล้วก็เชื่อว่าตัวนี้เนี่ยผลออกมาก็น่าจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวลงก็น่าจะมีอีกแต่ที่สำคัญคือต้องมองว่าแนวรับที่
ค่ะ อืม
1590 สามารถเบรกลงมาได้ไหม
ค่ะ
ถ้าเบรกได้เนี่ยแนวรับถัดไปคือ 1580 ค่ะ
อือฮึนะคะ อาจจะเห็นทิศทางขาลงของราคาทองคำกันไปอีก QE3 ตัวนี้ที่เราเรียกว่านักลงทุนทองคำเขารอกันอยู่ตัวนี้ค่ะ พอสหรัฐประกาศออกมาเรียกว่าดีเหมือนกันเห็นไหมมันจะส่งผลให้ QE3 เราไม่ต้องคาดหวังอีกแล้วป่ะคะปีนี้
คือถ้าหลังจากประกาศ ผลออกมาดีขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการภาคผลิตหรือภาคการจัดซื้อหรือการจับจ่ายของคนในสหรัฐดีขึ้นเนี่ยก็เชื่อว่า
ค่ะ
QE3 ก็อาจจะมีการดีเลย์ที่จะมีการเอาออกมาใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมองค่ะว่าการย่อของทองคำเนี่ยเรามองกรอบไว้ที่
อืม
1,550 เป็นแนวรับแล้วก็ 1,640 เป็นแนวต้าน
ค่ะ อือฮึ
ถ้ายังไม่ได้แบกเบรกซี่ใดซี่หนึ่งเราก็ยังถือว่าเป็น sideway อาจจะเป็น sideway down บ้าง sideway up บ้างหลักๆก็คือยังไม่มีตัวเลขอะไรที่เป็นตัวเลขใหญ่แต่
ค่ะ
นักลงทุนก็น่าจะลงทุนในกรอบแต่สำหรับวันนี้เนี่ยตัวเลขที่ต้องจับตามองก็คือตัวเลขของตัว PPI เนี่ย
ค่ะนะคะจะมีการประกาศกันในวันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ
ประมาณทุ่มหนึ่งก็ต้องรอตัวนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวดูกรอบของคืนนี้บ้างได้ไหมคะว่าเราจะต้องมีการวางกลยุทธ์การลงทุนกันยังไงบ้างคะ
ค่ะ วันนี้อย่างที่ดิฉันบอกก็คือแนวรับแรกเนี่ยอยู่ที่ 1,590 เบรกได้ไหม
ค่ะ
ถ้าเบรกได้เนี่ยตัวแนวรับถัดไปอยู่ที่ 1,580 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ
ค่ะ
23,500 บาทต่อบาททองคำส่วนแนวต้านเราให้ไว้อยู่ที่ 1,607 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ 24,000 บาทต่อบาททองคำเป็นต้านแรกและต้านที่ 2 อยู่ที่ 1,616 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ
ค่ะ
24,000 แต่สังเกตได้ว่าวันนี้เนี่ยโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นค่อนข้างยากเพราะว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยมีแรงขายมาค่อนข้างเยอะอะค่ะ
นะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณพวรรณ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์ของทาง YLG นะคะคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ค่ะ คุณผู้ชมคะปิดรายการในวันนี้ค่ะขอโปรโมทเรื่องของรายการในวันพรุ่งนี้นะคะเราจะมีการปรับปรุงรายการค่ะเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะพอใจอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่านอกจากคุณเฉลิมชัยที่เป็นพิธีกรสุดหล่อของเราแล้วค่ะก็จะมีพิธีกรหน้าใหม่นะคะเรียกว่าเขาฝากบอกมาค่ะ